โฆษกรัฐบาลคุณสิริพงศ์ก็เชิญชวนฮะ
ใช่ค่ะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะ ก็เชิญชวนร้านค้านะคะ ตอนนี้ยังสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับร้านค้าที่สนใจเนี่ยตอนนี้เนี่ยลงทะเบียนเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
ห้าแสน กว่าร้านค้า สำเร็จไปแล้วเนี่ย สี่แสนแปดหมื่น
ครับ
กว่าราย ยังสามารถลงทะเบียนได้
ยิ่งเยอะยิ่งดีฮะไม่มีอั้นฮะร้านค้าเนี่ย
ใช่ มาได้เลยค่ะ
บี ที เอส ได้มีการโพสต์แจ้งผู้ใช้บริการ บี ที เอส
ค่ะ
นะรองรับคนละครึ่ง plus นะครับ
โอ
แต่ขั้นตอน้การซื้อเนี่ยต้องเป็นบัตรโดยสารเที่ยวเดียว
ค่ะ
ซื้อผ่านแอปเป๋าตัง เติมเงินใส่แอปก่อนนะใน G-Wallet
อะฮะ
กดแถบคนละครึ่ง plus สแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์
ค่ะ
สแกน คิว อาร์ กับเจ้าหน้าที่สถานีเพื่อชำระค่าโดยสารกดปุ่มยืนยันชำระเงินใส่รหัสพินทำรายการเสร็จได้ลิปได้สลิปจากแอปเป๋าตังยืนยันฮะ
ค่ะ
ก็สามารถร่วมโครงการได้นะครับ
อืม
แต่ จะไม่สามารถใช้กับตั๋วเดือนได้ แล้วต้องซื้อกับเจ้าหน้าที่ กดซื้อที่ตู้ไม่ได้เพราะมีคนไปถามในคอมเมนต์
ค่ะ
ใต้โพสต์นี้ของ บี ที เอส นะ ใช้กับตั๋วรายเดือนไม่ได้ใช่ไหมซื้อที่เคาน์เตอร์เท่านั้นใช่ครับแอดมินก็มาตอบ
อ๋อ ค่ะ
นะต้องซื้อกับเจ้าหน้าที่เท่านั้นกดซื้อที่ตู้ตั๋วไม่ได้ใช่ไหมต้องซื้อกับเจ้าหน้าที่ครับ
อ๋อ บางคนไม่รู้ไปกดตู้
เนี่ย อ่า
ไม่ได้นะกดตู้อะ
อ้าวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการวันพรุ่งนี้ฮะเริ่มต้นคนละครึ่ง
ค่ะ
plus